สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่2ผลงาน4ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะต้องเจอใน VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 นะครับ วันนี้เรามาส่องผลงานทีมเยอรมันอเมริกาเซอร์เบียโครเอเชีย4ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะต้องเจอใน VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 นะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชด่วนดนัยศรีวัฒนเมธากุลมีคิวพบกับเยอรมันสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียและโครเอเชียตามลำดับนะครับ วันนี้เราจะพามาดูผลงานของ4ทีมดังกล่าวในการแข่งขัน VNL 2023 สัปดาห์แรกโดยมีดังนี้นะครับ โดยทีมชาติเยอรมันนะครับทีมที่อันดับที่12ของโลกโดยอันดับ7ของตารางคะแนน นัดแรกเยอรมันชนะเนเธอร์แลนด์ได้ 3-1 เซต นัดที่ 2 เยอรมนีเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซต นัดที่ 3 เยอรมนีแพ้กับจีน 3-0 เซต นัดที่ 4 เยอรมนีชนะบัลแกเรีย 3-2 เซต ต่อไปเป็นผลงานของทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 2 ของโลกอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนน นัดแรกสหรัฐอเมริกาเอาชนะเซอร์เบียได้ 3-2 เซตนัดที่ 2 เอาชนะอิตาลี 3-2 เซตนัดที่ 3 สหรัฐเอาชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต นัดที่ 4 สหรัฐอเมริกาเอาชนะตุรกี 3-2 เซต ต่อไป เป็นผลงานของเซอร์เบียทีมอันดับที่ 5 ของโลกและอันดับ 13 ของตารางคะแนน นัดแรกเซอร์เบียแพ้กับอเมริกาไป 2-3 เซตนัดที่ 2 เซอร์เบียแพ้กับตุรกี 1-3 เซตนัดที่ 3 เซอร์เบียแพ้กับโปแลนด์ 0-3 เซตนัดที่ 4 เซอร์เบียแพ้กับแคนาดา 2-3 เซต ต่อไปเป็นผลงานของทีมชาติโครเอเชีย อันดับที่ 30 ของโลกอันดับ 16 ตารางคะแนน โครเอเชียนะครับนัดแรกแพ้กับบัลแกเรียไป 3-0 เซตนัดที่ 2 แพ้กับเยอรมนี 3-0 เซตนัดที่ 3 แพ้กับญี่ปุ่น 3-0 เซตนัดที่ 4 แพ้กับบราซิล 3-0 เซตนะครับ โดยสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 มีดังนี้นะครับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราจะปะทะเยอรมนีในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3:30 และนัดที่2นะครับทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกาตามเวลาประเทศไทย 6 ทุ่มตรงนะครับ วันที่ 16 มิถุนายนและวันที่ 17 มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบียตามเวลาประเทศไทย 7:00 น.ก็คือเช้าเลยนะฮะและปิดท้ายวันที่ 19 ไทยปะทะโครเอเชียตามเวลาประเทศไทย 6 ทุ่มครึ่งนะครับบ้านเรานั่นเอง เผยนะครับเหตุผลว่าทำไมวอลเลย์บอลสาวไทยถึงครองใจแฟนลูกยางทั่วโลก เผยเหตุทำไมวอลเลย์บอลสาวไทยถึงครองใจแฟนลูกยางทั่วโลกด้วยความน่ารักที่เป็นกันเองของแฟนๆถือว่าเป็นเสน่ห์ของสาวไทยที่แตกต่างจากทีมอื่นนะครับ กลายเป็นขวัญใจวอลเลย์บอลทั่วโลกไปแล้วนะครับณตอนนี้สำหรับนักตบสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่เดินทางไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกที่เมืองอัสตายาประเทศตุรกีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปใช้ชีวิตในต่างแดนตลอดการแข่งขันทั้ง 4 นัดที่ผ่านมากองเชียร์เจ้าถิ่นต่างพร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเป็นจำนวนมากจากเกมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคืนฟอร์มเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ขาดลอย 3-0 เซต หลังจบเกมการแข่งขันแฟนๆซึ่งถือเป็นเสน่ห์ของสาวไทยที่แตกต่างจากทีมอื่นที่เห็นได้ชัดก็คือมิตรภาพของผู้เล่นทั้งสองทีมรวมทั้งความน่ารักและเป็นกันเองของดาวตบสาวไทยกับแฟนๆที่ก็มาให้กำลังใจด้วยการเดินไปและก็ยกมือไหว้ขอขอบคุณรวมทั้งถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับแฟนลูกยางชาวไทยสามารถรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นะครับในสัปดาห์ที่ 2 โดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมการแข่งขันที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนนี้สามารถรับชมได้การถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD และแอปพลิเคชัน BlueGa TV นะครับ นุสราชี้จุดแข็งอเมริกาด่านหินของวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 นุสรานะครับตำนานเจ็ดเซียนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้วิเคราะห์จุดแข็งของสหรัฐอเมริกาด่านสุดหินของทีมชาติไทยใน VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชด่วนมีคิวพบกับเยอรมันสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียและโครเอเชียตามลำดับล่าสุดนุสราต้อมคำยอดมือเซตอดีตตำนานเจ็ดเซียนของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงการแข่งขัน VNL 2023 โดยบางช่วงบางตอนเธอได้วิเคราะห์จุดแข็งของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาคู่แข่งของทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ควรเอาผู้เล่นหน้าใหม่วัยกำลังเฟี้ยวมากันเยอะนุสรากล่าวว่าอเมริกาเป็นทีมที่เราจะได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆเยอะมากรวมตัวกันโดยเฉพาะวัยรุ่นกำลังเฟี้ยวกันเยอะเลยทีเดียวและเขาก็มีทรัพยากรให้เลือกเยอะมากอันนี้ที่สังเกตได้ตอนที่ไปเล่นในลีกอเมริกานะพี่เห็นว่าขนาดทีมที่ไม่มีทีมชาติหรือตัวสำรองทีมชาติก็เก่งคุณภาพสูงมาก หรือแม้แต่กระทั่งตัวโลคอตของเขาก็ดีมากๆแล้วมหาวิทยาลัยในสหรัฐก็มีการแข่งขันระบบลีกซึ่งมีการแข่งขันกันอยู่เสมอบวกกับส่วนสูงที่สูงมากทำให้เขามีตัวเลือกเยอะมากพร้อมที่จะใช้งาน แฟนลูกยางไทยแห่แซววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามหลังรู้อันดับโลก แฟนวอลเลย์บอลสาวไทยแซวลูกยางเวียดนามนะครับหลังเห็นอันดับโลกท่ามกลางกระแสโลกโซเชียลขอเล่นเนชั่นลีก 2023 จากกรณีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจำนวนมากแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเข้าไปเล่นในเนชั่นลีก 2023 แทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักโดยแพ้รวดในศึก VNL 2023 สัปดาห์แรกโดยเฉพาะการแพ้ให้กับไทยอย่างขาดลอยโดยทีมชาติเวียดนามบอกว่าถ้าหากเข้าไปเล่นแทนเกาหลีใต้น่าจะทำได้ดีกว่านี้โดยสำหรับเกาหลีใต้คือ1ใน 12 ทีมวางซึ่งก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาบราซิลอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบียตุรกีไทยเยอรมนีเนเธอร์แลนด์เกาหลีและรัสเซียซึ่งถูกแบนไปที่เข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์กลางปีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกโดยที่ประเทศที่กล่าวมาข้างต้นจะได้สิทธิพิเศษก็คือจะไม่ตกชั้นต่อให้ได้ลำดับสุดท้ายอย่างไรก็ตามครับแฟนลูกยางไทยต่างคอมเมนต์แซวเวียดนามหลังพบว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามไม่มีอันดับโลกอยู่ใน FIVB Women Volleyball Ranking เรียกได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลนะครับแซวคืน เปิดด่านสุดหินที่เวียดนามต้องฝ่าฟันหลังอยากไปเล่น VNL 2023 แทนเกาหลีใต้ เปิด2ด่านสุดหินที่เวียดนามต้องฝ่าด่านไปให้ได้หลังแฟนตบสาวเวียดนามอยากเห็นทีมบ้านเกิดเข้าแข่งขัน VNL 2023 แทนเกาหลีใต้ ควันหลงหลังจากศึกฟุตบอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 4 ที่ประเทศตุรกีซึ่งทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต 25-17 28-26 25-21 หลังจบเกมก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากเข้าไปเล่น VNL 2023 แทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักแพ้รวดในศึกฟุตบอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกสำหรับเกาหลีใต้คือ1ใน 12 ทีมวางซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาบราซิลอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบียตุรกีไทยเยอรมันเนเธอร์แลนด์เกาหลีใต้และรัสเซียซึ่งถูกแบนไปที่เข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์กลางปีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกโดยประเทศที่กล่าวมาข้างต้นจะได้สิทธิพิเศษจะไม่ตกชั้นต่อให้ได้ลำดับสุดท้ายก็ตามด้วยเหตุผลนี้ทำให้เวียดนามไม่มีทางเข้ามาเล่นแทนที่เกาหลีใต้ แต่ก็ยังพอมีวิธีที่เวียดนามจะเข้ามาโลดแล่นในศึก VNL 2024 โดยมี 2 ด่านอย่างนี้ 1. วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะต้องเป็นแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ที่มี 12 ชาติในเอเชียเข้าการแข่งขันก็ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย ไต้หวัน ฮ่องกง แชมป์เก่า อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน คาซัคสถาน มาเก๊า มาเลเซีย มองโกเลีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อุซเบกิสถาน และเวียดนาม ส่วนข้อที่ 2 ก็คือเวียดนามจะต้องเป็นแชมป์วอลเลย์บอล Challenge Cup 2023 เพื่อคว้าสิทธิ์เข้ามาเล่นในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในฐานะทีมชาเลนจ์ถ้าหากเวียดนามผ่านด่านตัวตึงจากเอเชียมาได้แล้วก็ต้องมาแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพ 2023 ที่จะต้องเจอกับแชมป์จากทวีปต่างๆรวมถึงทีมที่ตกชั้นมาจาก VNL 2023 และกระดูกชิ้นโตอย่างเบลเยียมซึ่งนำมาโดยบลิสเฮอร์บอสตัวตบหัวเสาคนเก่งที่ตบหมดไม่สนลูกใครแต่พลาดตกชั้น VNL 2022 และพลาดท่าแพ้โครเอเชียในเกมรอบชิงชาเลนจ์คัพ 2022 ที่รอวันขึ้นไปเล่น VNL ได้อีกครั้ง นี่คือเหตุผลนะครับต้องชนะและก็จะได้สู่ VNL นะครับ วิภาวีโดนแล้วโดนตรวจสารกระตุ้นน้องมดหรือวิภาวีสีทองนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดนตรวจสารกระตุ้นเนื่องมาจากเกมที่ไทยเอาชนะแคนาดาและเกาหลีใต้เล่นดีจนเข้าตาเลยต้องขอตรวจ3โดปในร่างกายแต่เสียใจนะครับเพราะน้องเล่นด้วยฝีมือและความสามารถของน้องเองสรุปไม่เจอจ้าสู้ต่อไปนะสาวไทยนัดต่อไปทีมชาติไทยของพวกเรานะครับพบกับทีมชาติเยอรมันที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลในวันที่14มิถุนายนนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ตี 3:30 ก็เรียกได้ว่าโอ้โหตกใจหมดเลยนะฮะก็ด้วยความที่ผมสั้นด้วยนะครับแล้วก็พลังตบนี่เหลือล้นนะครับก็คิดว่าน่าจะมีสารกระตุ้นหรือเปล่านะครับแต่ไม่พบนะครับน้องวิภาวีของเราแข็งแกร่งเองนะฮะแข็งแกร่งอยู่แล้ว นี่คือสุดข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่6มิถุนายนเกาะติดวอลเลย์บอลสาวไทย